มีลูกค้าหลายคนถามนะครับว่า เวลาเราเปิดถาดเครื่องไม่ออก ถาด ดี วี ดี ของเครื่องไม่ออกลักษณะแบบนี้ แล้วจะใส่แผ่นยังไง แล้วจะเปิดถาดออกมาได้ยังไงนะครับ มันมีวิธีการใช้ Manual eject โดยใช้ ลวดนะครับ ยาวลักษณะแบบนี้นะครับ หาลวดยาวลักษณะแบบนี้ตรงๆนะครับ แทงเข้าไปด้านข้างของเครื่อง ด้านข้างของเครื่องนี้เราสังเกตเห็น จะมีสติกเกอร์สีเหลืองๆนะครับ กลมๆติดอยู่ด้านในของเครื่อง พยายามส่องให้ดีๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะแทงนะครับ เมื่อเราแทงด้าน เมื่อเราแทงเข้าไปด้านในสติกเกอร์สีเหลืองๆเนี่ย มันจะมีช่องพอดีนะครับ แทงเข้าไปให้สุดครับ แล้วก็มันจะสามารถ ดันถาดออกมาได้นะครับ เราก็จะใส่แผ่น และเล่นเกมได้เหมือนปกติ นะครับ ลองไปสังเกตลองดูครับด้านข้างของเครื่องเนี่ย มันจะมีสติกเกอร์สีเหลืองๆนะครับ อันนี้คือ drive ของแท้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นของ Copy อาจจะไม่มีตัวสติกเกอร์สีเหลืองๆให้เราสังเกตเห็นนะครับ แล้วก็จะใช้ลวดแทงเข้าไปไม่ได้ นะครับ ลองดูครับ